ในเรื่องเด็กแว้น ซึ่งในขณะนี้นะครับในด้านการจราจรนะครับ พวกเราก็ได้มีการบังคับใช้กฎหมายนะครับ บางครั้งทำไปมากๆ ชาวบ้านก็บ่นครับบ่นจริงๆครับ บ่นมาว่าบางครั้งนี่ออกจากบ้านนี่ไปตลาดยังจับอีกเลยอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเสียงสะท้อนกลับมานะครับ
ครับ
ทางงานจราจรก็ อดทนครับกับคำเสียงนินทามา เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกงานจราจรต้องทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับข้าราชการนะครับ ไม่ว่าหน่วยไหนนะครับ ส่วนมากนะครับ เวลาขับรถจักรยานยนต์นี่จะไม่ค่อยสวมหมวก นะครับณตรงจุดนี้นะครับ ก็ต้องฝากกันหน่อยนะครับ งานพวกงานกฎหมายนะ
กลัวทรงผมเสีย
ครับผม <laughs> ครับก็ไม่ว่ากันครับ แต่บางครั้งนะครับ ก็ต้องอดทนเอานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ทางงานจราจรนะครับ ในช่วงนี้ก็ตามที่เราได้ทราบข่าวนะว่าในเรื่องการตั้งด่านนะครับ ซึ่งในทั้งสื่อต่างๆมันก็ออกมาว่าในการตั้งด่านลอยนะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง นะครับ ในการตั้งจุดตรวจ ซึ่งปกตินะครับ ในการตั้งจุดตรวจนี้นะครับ ทางตำรวจนะครับ มันจะมีเขาจะเรียกว่าหัวหน้าจุดตรวจนะครับ จะยศตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกขึ้นไปนะครับ ถึงจะตั้งได้นะครับ แต่ก่อนนี้ในร้อยหรือว่าสัญญาบัตรร้อยตรีขึ้นไปตั้งได้นะครับ ซึ่งก็เป็น ที่มาของในการตั้งจุดตรวจก็เลยเพลาๆลงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะโดนทางผู้บัญชาตำหนิมานะครับ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเราก็พยายามนะครับ ทุกวันนี้เราก็ตั้งครับ บางครั้ง ถ้าหากช่วงเร่งด่วนนะครับ เราจะมาตั้งมันก็ ยังไงนะครับ การจราจรติดขัดนะครับ อย่างเช้า 7:30 ถึง 8:30 แล้วก็ตอนเย็น จาก 15:30 ถึง 16:30 ครับ แต่ถ้าหากแยกธกสนี่จะถึง 17 นะครับ รถติดนะครับ ทุกวันนี้เราขับรถผ่านแยกธกสนี่ ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ รถเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องการบูรณาการในเรื่องการอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้น ทางตำรวจภูธรมุกดาหารนะครับ ของเราจะเปิดศูนย์โทรศัพท์ 191 นะครับ แจ้งได้นะครับ ทุกพื้นที่ในเขตประเทศในเขตจังหวัดมุกดาหาร จะเข้า 191 ศูนย์ใหญ่เลยนะครับ ที่ตำรวจภูธรเลยนะครับ ก็ทางตำรวจภูธรจะกระจายไปว่าเขตพื้นที่นี้นะครับ คำป่าหลายบ้านใหญ่หนองสูงนะครับ ทางตำรวจก็จะประสานกับ หน่วยมูลนิธิต่างๆ หรือว่าหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับ ไปที่เกิดเหตุได้ทันนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ 191 นี่จะเป็นหน่วยงานหนึ่งขึ้นกับกองกำกับสืบสวนสอบสวนนะครับ ของตำรวจภูธรมุกดาหารนะครับ มีผู้กำกับเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ มีสารวัตรนะครับ เป็นผู้ควบคุมศูนย์วิทยุ 191 นะครับ ก็ฝากให้ที่ประชุมทราบด้วยนะครับในเรื่องนี้ขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอฟัง สี่พื้นที่นะครับเชิญพื้นที่เขตเทศบาลก่อนครับ เมืองครับเชิญท่านอดุลครับ
ครับขอเรียนท่านประธานท่าน คณะกรรมการท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ มันคงเข้าบรรยากาศพอดีนะครับหากว่าผมจะพูดในส่วนที่มันมีเห็น สดๆร้อนๆขึ้นมา กรณีที่เรามีการคุยกันนะว่าจะ สร้างเกาะกลางถนนนะครับ ผมอยากให้แต่ละท่านนะวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดู ผมติดตามข่าวตลอดว่า เมื่อเราจะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราจะมีการพัฒนาหรือจะทำสิ่งที่ดีให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่มีส่วนหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาคือมองว่า ไปขัดขวางมองว่าไปไม่อำนวยความสะดวกคือพยายามที่จะเอา สิ่งที่เราปรารถนาดีเป็นเรื่องที่ว่า มันไม่ใช่นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างเมื่อคืนนี้ผมก็ดูข่าว เขาส่งไลน์มาเขาบอกว่าเอาอีกแล้วกี่ครั้งแล้วตั้งแต่สร้างเกาะ ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่า รถที่มันไปขึ้นไปปีนเกาะมันเจตนาหรือเปล่า มันเป็นรถสูงๆทั้งนั้นน่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองดูทัศนวิสัยเนี่ยคุณจะทะเลอทะล่าปีนข้ามไปทำไม ช่องทางที่เจาะให้ก็ยังพอมีอยู่ ช่องทางที่พื้นที่ภาคกลางวันเนี่ยมันก็เลยเห็นอยู่ว่ามันมีการก่อสร้างมีป้ายมีโน่นนี่นั่น แล้วคุณไปอยู่ที่ไหนมาคุณไม่รู้เรื่องว่ามันมีการทำพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการที่จะเจตนาฝากทางตำรวจด้วยนะครับว่า หากว่าเจตนาสร้างความปั่นป่วนหรือว่าเป็นการดิสเครดิตส่วนราชการหรือว่าคนที่เราคิดดีคิดที่จะแก้ไข นะครับ ผมว่ามันคงจะเป็นการผิดปกตินะครับ แล้วก็ป้ายมุกดาหารทั้งนั้นนะที่ไปปีนเกาะนะมันปีนเพราะอะไรเพื่ออะไร นะครับ เพราะงั้นถ้าหากว่าไม่อยากให้มีเงื่อนไขตรงนี้ฝากทางแขวงนะครับ หรือว่ากำลังท่านไม่พอช่วยเอาสีไปทาให้มันแดงแจ๋ๆชัดๆเลย เพราะฉะนั้นจุดที่มันปีนมามันไม่มีสี อาจจะไปอ้างได้ว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ แต่ความจริงผมมองว่าในสัญชาตญาณไม่มีใครที่จะเป็นนั่นหรอก เพราะมันสร้างสถานการณ์ ห่วงอะไรกันนักกันหนาเอะ ผมยังมองว่าการเข้าออกตลาดพรเพชรนี่ขออนุญาต นั่นเลย คนที่จะไปตลาดไปจับจ่ายมันเป็นตลาด ก็รู้เวลาตลาดเขาลงอยู่ คนพื้นที่เส้นทางเข้าออกไม่ใช่เป็นถนน ที่จะเข้าด้านเดียวนะครับ นั้นเส้นทางตรงนี้นี่ที่ผมเห็นอยู่ตลอดนั่นคือพี่น้องประชาชนสัญจรเป็นถนนสายหลัก เขาไม่รู้ว่า มันมีอะไรที่จะยังไงเขาขี่ตามปกติที่เขาอาจจะขาดความระมัดระวังเพราะนั้นอุบัติเหตุมันก็เกิดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นหากว่ามันมีเกาะกลางถนนนี่มันคงจะใช้ความเร็วไม่มาก นะครับ การยูเทิร์นการกลับรถทำไมมันจ้องจะมากลับไอ้ตรงจุดนั้นนะครับ อย่างว่านักท่องเที่ยวเหมือนกันเนี่ยมันจะไปยูเทิร์นวงเวียนจะไปยูเทิร์นทางบายพาสเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะต้องมาเสียเวลามากมายนักนะครับ เพราะนั้นประเด็นบอกว่าการเลี้ยวรถโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ผมก็ฟังว่าทางส่วนราชการเนี่ยสะท้อนเสียงออกมาค่อนข้างที่จะน้อย เพราะนั้นก็อยากให้กำลังใจ ทุกคนนั่นแหละที่คิดดีที่คุยกันแล้วจนเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้นหากว่าเหตุการณ์นี้มันผลักดันแล้วมันเกิดขึ้นไม่ได้ นะครับคงเสียยี่ห้อหมดอะ ดังนั้นเราจะไปทำที่อื่นไม่ได้เลย นะครับ ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะช่วยกันออกมานะครับ ชี้แจงให้มากๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของเทศบาลเนี่ยผมจะทำความเข้าใจทางพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนที่ถ้ามองว่าเอากำลังมากดดัน ผมมองว่าแค่พี่น้องในตลาดนั่นแหละนะครับ ที่ว่ามีผลประโยชน์ในการเสียค่าล็อกขายค่าล็อกโน่นเนี่ยเขาจะดึงแค่นั้นนะเพราะไม่รู้อีโหนอีเหน่เท่าไหร่นะครับผมมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆเนี่ยแต่มันจะไม่เรียกหาว่าเราเฉยหรือว่าเราไม่มาผนึกกำลังหรือว่ารีบชี้แจงนะครับ โดยเฉพาะไอ้รถที่มันปีนกอดผมอยากให้ไปสอบสวนผลการสอบสวนมาหน่อยมันเมายาบ้าไหมมันเมาเหล้าไหมมันเจตนาไหมมันรับจ้างมาไหมนะครับ อยากจะสอบเอามาตีแผ่ให้สังคมได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำจุดนี้ไม่ได้แล้วจุดอื่นก็บอดเลย เข้าสู่ AC แล้วไปแตะทุกจุดไม่ได้แล้วยุ่งตายผมว่านะครับ เพราะนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับ
ครับขอบคุณครับ